อีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะนั่นก็คือโครงการคืนแก้วตาสดใสสู่ปวงชนชาวไทยวันนี้สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยร่วมกับตำรวจนครบาล 3 นำหน่วยแพทย์ออกบริการตรวจรักษาโรคที่เกี่ยวกับตาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง 11 สน.รวมทั้งประชาชนที่มารอรับบริการเป็นจำนวนมากซึ่งมีผู้ที่ต้องรับการรักษา 398 คนและต้องผ่าตัดอีก 59 คนด้วยกันโดยโครงการนี้นะคะจะยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่มีกำหนดค่ะ
1,488 คดี มีค่าปรับกว่า 88 ล้านบาทค่ะ ซึ่งจังหวัดสระแก้วนั้นเป็นพื้นที่พบการลักลอบมากที่สุดค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีสานิตมหาถาวรผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3 ร่วมกับสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยจัดโครงการผ่าตัดต้อเนื้อต้อกระจกและให้แว่นสายตาให้กับข้าราชการตำรวจครอบครัวผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปที่ยากไร้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา เดี๋ยวนี้หลอกคนไปกดเงินตามตู้นี่มักจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะเลยทำบัตรไปกดเองซะเลยสารพัดจริงๆค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน
ค่ะ
พันตำรวจตรีสานิต มหาถาวร ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3 ร่วมกับนายสมชาย เอื้ออมรสุข นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตย จัดโครงการ คืนแก้วตาสดใสสู่ปวงชนชาวไทย ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ณ กองบัญชาการตำรวจนครบาล 3 เขตมีนบุรี ซึ่งมี 11 สถานีตำรวจและประชาชนผู้ป่วยทางสายตาที่ยากไร้จำนวน 800 คน ให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วและถูกวิธี เพื่อลดภาวะแทรกซ้อน ทางนี้ยังมีผู้ป่วยที่ต้องรับการรักษาผ่าตัดเร่งด่วนอีกประมาณ 80 คน โดยทางสมาคมอนุเคราะห์คลองเตย จะจัดรถรับส่งณเขตมีนบุรี เพื่อส่งไปรักษาณโรงพยาบาลบ้านแพ้วต่อไป
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2554 ค่ะตำรวจนครบาล 3 ร่วมกับนายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย จัดโครงการคืนแก้วตาสดใสสู่ปวงชนชาวไทย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บริเวณกองบัญชาการตำรวจนครบาล 3 แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร กองบัญชาการตำรวจนครบาล 3 ร่วมกับสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย จัดโครงการคืนแก้วตาสดใสสู่ปวงชนชาวไทย ด้วยการผ่าตัดตาต้อเนื้อต้อกระจก ให้แก่ข้าราชการตำรวจ ครอบครัวผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาสำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อผู้ป่วยทางสายตาที่ยากไร้จำนวน 800 คน ได้ให้การรักษาอย่างรวดเร็ว โดยมีผู้มารับบริการตรวจสายตาเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้ได้มอบแว่นสายตาและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคด้วย ซึ่งครั้งนี้มีผู้ต้องทำการผ่าตัดจำนวน 80 ราย โดยทางสมาคมจะจัดรถไปรับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล 3 มีนบุรี ไปส่งยังโรงพยาบาลบ้านแพ้ว สาขาพร้อมมิตรสุขุมวิท 39 ในวันที่ 23 มีนาคมนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้า